สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ขาวครับ
อ้าววันดีอยากรู้เรื่องอะไรอ่ะ
โอ้ได้ยินข่าวว่านักประดาน้ำเขาไปดำน้ำหางมสมบัติของอยุธยาแม่น้ำเจ้าพระยาเราหรืออยู่กับแม่น้ำ
อ่ะอย่างนี้เลยอาจารย์มาตั้งแต่เปิดปางช้างเนี่ยช้างไปอาบน้ำที่ท่าพะเนียดเนี่ย มันจะมีอาชีพซึ่งน่าสนใจมากเลยคือนักประดาน้ำ เขาจะมีอุโมงค์ใส่หัวแล้วปั๊มออกซิเจนเขาก็จะล่องไปตามลำน้ำแต่ก่อนเขาเอากระดูกช้างมาขายผม
โอ้เหรอครับ
ในแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าสักลพบุรีเขาเจอกระดูกช้างมาก ตามหน้าวัดมันจะเป็นวังน้ำวนน่ะ เขาเอากระดูกช้างมาขายตอนนี้ นอกจากในแม่น้ำแล้วเนี่ยมันไม่ใช่มีกระดูกช้างอย่างเดียว มีทั้งศาสตราวุธ เครื่องรางของขลังภาชนะถ้วยโถโอชามเครื่องเงินเครื่องทอง แล้วบางคนยังเจอทองคำแท่งเลย
โอ้เยอะ
เจอพระพุทธรูปก็คือวิถีชีวิตของคนอยุธยานะเขาอยู่ในเรือนแพ
ครับผม
แล้วแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าสักที่อยุธยาเนี่ยมันเป็นเส้นทางสัญจรของคน สุโขทัยคนมีสมบัติใต้น้ำเยอะมาก พอดีอยากจะแนะนำให้รู้จัก น้องแขกขายปลาอยู่ที่วังช้างเนี่ยเขามีประสบการณ์ตรง เขาเคยพบทั้ง พระทองคำ เจอกระดูกช้างเจออาวุธโบราณ แล้วก็สำคัญเจอเรื่องหลอนๆงั้นอาชีพประดาน้ำตอนนี้ก็เป็นชุมชนอยู่วัดกุดีทองเดี๋ยวไปตามหาแขกวัดกุดีทองจะเป็นครอบครัวใหญ่เลยเป็นอาชีพที่ งมประดาน้ำใต้น้ำก็เจออะไรก็มาเขาจะเป็นนัก ค้าของเก่ามาประมูลกันเลยแต่ก่อนนะสร้างรายได้ดีแต่มันก็เสี่ยงอันตรายนะแต่มันก็เป็นความสามารถพิเศษของเขา อาชีพตามหาสมบัติใต้น้ำ
อ่า สวัสดีครับได้อะไรมาบ้างวันเนี้ย
เจอพวกของแตกพวกหม้อครับ
โอ้พวกแต่พวกหม้อ นี่ไง
กู้เรือกันอยู่ครับ
ขึ้นมาหมดเลย อ๋อ
จาก ทำไมเนี่ย จากยา อะไรครับ
มัน
ถามพี่แขกพี่แขกก็รู้อะ
โอ้เดี๋ยวจะให้ผู้เชี่ยวชาญดู
โอเคโอเคได้ครับ
ฝั่งนู้นไปดูเรือไหม ดูเรือนู่นยังอยู่ ยังมาไม่หมด ดูเรือก่อนดูเรือก่อนนี่ไงนี่ไงเขาได้หม้อมา
เนี่ยคือบ้านพี่แขกเห็นไหม
ฝั่งไหนนี่ใช่ไหม
บ้านหลังเนี่ยบ้าน
อ๋อบ้านพี่แขกเชียงหลังนี่ใช่ไหม อ๋ออ๋อ อ่า โอ้หรูหราอยู่ อ้าว ได้หม้อมาด้วย นี่ ได้หม้อได้หม้อ มีอะไรมั่ง ตัวนี้
หม้อโบราณ
อ๋อได้ก็มีดพระ
หม้อนี่ผมคิดถึงคิดเห็นตอนที่ผมดูในหนังอะ
หม้อ หม้อยานาคใช่ไหม นู่นก็เรือนักประดาน้ำหาสมบัติเก่า นะครับตอนนี้เพิ่งเพิ่งมาเทียบ เพิ่งมาเทียบท่าอยู่ เพิ่งมาเทียบท่า เดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์กันนะครับ วันนี้เดินทางไปไกลไหมวันนี้
ไปตรงก็ไอ้พัฒนาเชิงครับ
วัดพนัญเชิง ครับผม
ไปไปเว้ยเอาขอถ่ายมา แขกเอาแขกก็
โอเค เดี๋ยวไปที่โน่นก่อน ไปสัมภาษณ์พี่แขกต่อนะ
กองบินแห้งเลย
เนี่ยเดี๋ยว
อันนี้หม้อคอสับบัวไหมหม้อยาไหม มึงทันไหม
น่าจะ ผมไม่ทันหรอกแต่ถามว่ายุเขาเรียก
กูจะดูเรื่องลาย
รวมๆเนี่ยมันก็ยุทธยาแหละถ้ารวมๆยุทธยาเลยเนี่ย
ผมดูตอนแรกผมนึกว่ายังผมเป็นเป็นเป็นหม้อใหม่เลยนะแต่พี่มันตาย
อืม ไม่ใช่หรอกยุทธยาไม่ใช่หม้อใหม่ ไอ้ ไอ้นี่เรียกหม้ออะไรวะ
นั่นจีนเต้าหู้
หนุ่มมานี่ เออตั้งฉายตั้งฉายตั้งฉายเนี่ยหม้อจีนเนี่ยอันนี้หม้อจีนตั้งฉาย ไอ้หนุ่มมานี่สิมึงเกะกะต้นตีนเงี้ยมานี่
ไม่ใช่มึงอย่าสูบบุหรี่ว่าเอากระสอบนั้นมา
อืม ถามแล้ว
ไม่แล้วเขา
เอา
เขาซื้อหมุนเวียนเยอะไหมพี่คนนั้นอ่ะ
ทุกหมุนเวียนเยอะเลย ก็ที่อนึกพาไปอ่ะ
จะรู้นะบ้านเขารู้
อ่า อ่า
แล้วเขาไปขายใครเอาสินี่สิ
นี่เป็นไงอ่ะ
ธรรมชาติ
นี่เหรอ
นี่ไม่อยู่ก็ตาดูบางทีเอาเอา
เอามา
เอาแขกเนี่ย
ว่าไป เฮ้ยไอ้หนุ่มนี่มออะไร
ไอ้ถ้วยนี้ไม่ผมดูเดือด
โอ้ยแตกนี่ว่า
อย่างเงี้ยค่อยหยิบออกแล้วจะสิใส่เออผมจะดูหนังเขียว
เดี๋ยวแป๊บมึงผมขอจำก่อน
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันอย่างไหมถ้าพูดถึงความรู้สึกเลย ทันไหม
ยุทธยามันจะบางนะ อันนี้เหม่งนี่นะนะ อันนี้เหม่งยุทธยาสิ
ก่อนนั้นเด็กไทยจริงๆ ไปไป เขาบอก
เนี่ยจีนเหรอ
ไอ้หนุ่มมาข้างๆกูนี่มา
นั่งคุยได้
ลุกมานี่มานี่มึงมานี่มาข้างกู
ไม่แล้วเราดูเนื้ออย่างนี้ออกได้ไหมไม่ได้นะมันเป็นเนื้อเนื้อดินจีนไม่กำลังจะมองเครื่องถ้วยเขาดูไง
ไม่ได้ มึงดูขาดขาดมานี่สิแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ช่างมันเถอะช่างมันเถอะมันเถิดมา
อ่า อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวปูก่อน
จัดได้จัดได้
จัดก่อนไหมให้จัดก่อนไหมยังไม่ตั้งใช่ไหม ไอ้ถ่ายยังเนี่ย
ไม่เกี่ยวเขาอินเสิร์ตของบรรยากาศ
เอามา
เรียงเลยเรียงเลยแล้วค่อย
ไม่ใช่เอาเอามาให้ดูซิวันนี้ได้อะไรบ้างเนี่ย
เรียงก่อนนะ
เวลาออกหน้ากล้องไม่ต้องตื่นเต้น
ตื่นเต้น
เออไม่ต้องไปมองกล้อง
ผมเป็นคนเขินเลยแหละขี้เขินเลย ไอ้
เอาหยิบออกหยิบออกเนี่ยอะไรมัน
วันนี้ได้อะไรมาบ้างเนี่ยเนี่ยได้ได้อะไรบ้าง
อันนี้ปูหมุดหมุดหมุด
มันหมุดทางรถไฟ
มันไม่ใช่ปูจีนหรอกหมุดทางรถไฟเนี่ยแหละ
ผ่าน
ไม่ใช่เรือ
ผ่านไม้
เรือหมุดหมุดเรือ
เรือ เรือเรือไอเรือสำเภาพวกเรืออะไรเงี้ย
โอ้หมดเรือก็พอสมัยนั้น
อ๋อที่ตอกไอ้ริมประสาน อย่างนี้เครื่องลายอย่างเงี้ยของจีนไหม
จีน
เนื้อเนื้อเนี่ยเนื้ออย่างเงี้ย
จีนจีน
อย่างเงี้ยเรียกอะไรตัวอะไรตัวมือจับเนี่ยเขาเรียกอะไร
ไอ้นี่ไงไอ้ไม่ใช่กิเลนอะไรอะมันจุกใช่แต่ว่าที่มันเห็นขาวๆเนี่ยเห็นขาวๆเนี่ยเขาเรียกว่าไข่ปลาเนี่ยที่ที่ต้องการให้เกาะพระนี่แหละไข่ปลาอันนี้จุกกิเลน
กบ กีเลนน่ะนะ อ๋อนี่คือการละเวลาอยู่ใต้น้ำอันนี้ก็คือเหล็กตอกหมุดเรือ
ใช่ใช่ใช่ อ่าเนี่ยหมดเรือ
กระโดง แล้วหม้อพวกนี้ล่ะ บ่งบอกไหมอยุธยา
มัน บ่งบอก บ่งบอกเงี้ยตรงเนี้ย
ลายใช่ไหม
ใช่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อย่างนี้อย่างเงี้ยแบบ
เดี๋ยวผมงงฝาอย่างเงี้ย ผมเห็นหลายอันละ
อันนี้แล้ว
เขาปิดอย่างนี้เหรอบนตุ่นเพื่อมันไปมีสองดุม เอาอย่างนี้นี่ฝาทีอย่างนี้อ่ะ
อ่าอย่างนี้อย่างนี้คู่นั้นนี่ถูกนี่ถูกอันนี้คู่นี้อันนี้คู่นี้
แล้วแล้วฝาอย่างเงี้ยผมก็เคยเห็นเขาอะไรเขาทำอะไร
อันนี้ไม่ใช่ มันก็เป็นฝาหม้ออะไรอ่ะเป็นฝาหม้อ
ขนมครกขนมครกเหมือนกันไม่ใช่เป็นฝาเหมือนตุ่นเหมือนกับเนี่ยเป็นฝาหม้ออย่างหนึ่งเลย
มัน
ปะขนม
เนี่ยอันนี้คู่กันนี้
เป็นหม้อใช่ไหม
ใช่
หม้อตุ๋นหม้ออะไรนะอาจจะเป็นคนละ
ใช่ใช่
อาจจะเป็นคนละชิ้น
คนละชิ้น
มาจาก
โอ้มันคงไม่ได้จับคู่มาหรอก
อย่างนี้ของของจีนเนี่ยนะอย่างเงี้ยนะ
ใช่ตั้งฉายตั้งฉาย
บ้านเราไม่มี ตั้งฉายใช่ไหม
อ่า
ครับ โอเคทีนี้ story มีละ
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ยังไม่แกะหมดอ่ะ
คือหม้อมายังไง อยากจะรู้ตรงนั้น
หม้อมาไงแบบความว่า
คือเป็นงมอะไร
ไปเจออะไรประมาณนี้ ก็ทางกันเรือหมดอยู่เรืออยู่แพ
คือ คือเราไปดำน้ำมา
ใช่ ของไอ้พวกนี้มันก็ร่วงอะไรเงี้ย
เออว่าไง แม่มันตัวประกอบมันเด็กอยากรู้อย่างเดียว
เออ
ผมอาจารย์ขาวเล่าเรื่องอยากพาทุกคนมาดูวิถี ชุมชนวิถีชาวอยุธยา
ปลอดกอ
วันนี้พาทุกคนมาดู
ปลอดกอ
มีอีกหนึ่งวิถี
ปลอดกอนี่จะเป็น
ที่เขาหาของเก่า
มึงพูดเองไปเลยไป มึงพูดเอง
พูดเป็นยังไง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับอาจารย์ขาวเรื่องเล่าชาวบ้าน วันนี้มาอยู่ที่บริเวณศาลเจ้าเรียกว่าศาลหลักเมืองอันนี้เป็นเรื่องไม่ใช่ศาลหลักเมืองอยุธยานะครับเป็นศาลที่ ชุมชนชาวจีนที่อยู่ตรงข้ามวัดกุฎีทอง ตรงนี้เป็น แหล่งชุมนุมของนักประดาน้ำอาชีพดั้งเดิมมาตั้งแต่นู่นแหละกรุงศรีอยุธยาเลย เขาดำรงชีวิตด้วยการ งมหาสมบัติใต้น้ำวันนี้ผมมาเจอน้องแขกน้องแขกนี่เป็นเซียน เจอกระดูกช้างเลยทำให้มาเจอผม
เสีย
คือแขกเนี่ยเขางมใต้น้ำเขาเจอกระดูกช้างแล้วก็เอากระดูกช้างมาขายผมนี่แหละผมก็เลย ซักไซเขาแล้วก็ ชุมชนวัดกุฎีทองก็เป็นแหล่งใหญ่ของอยุธยา มันมีหลายชุมนุมนะชุมนุมวัด วัดบางกระจากกับวัดกุฎีทองก็คือ
หลายซุ้มหลายซุ้ม
เป็นอาชีพดั้งเดิมหลายซุ้ม
หลายซุ้ม
เขาก็จะมีเรือล่องไปตามลำน้ำเขาจะรู้หน้าวัดนะ มองคุยกัน ไปที่ไหนบ้างแหล่ง
ไปทั่วแหละหลักๆแล้วก็อยู่ที่อยุธยาบ้านเรานี่แหละ
ไม่มันตัดสินใจไงจะเอาตรงเนี้ย
ตัดสินยังไงทุกที่มีของหมด
อืม
ทุกที่มีของหมดเราจะเน้น
เดี๋ยวไปเกะกะเรือโยงเรือนั่นเขาเท่านั้นเอง
ไอ้ตรงนั้นเราเกะกะได้แต่เราต้องมีคนดูอยู่ข้างบน
อ๋อ
เราต้องมีคนดูอยู่ข้างบน
อย่างน้อยเรือลำนึงต้องมีสองสองคน
ถูกสองสามคนว่านไปผัดกันลง
ข้างบน เรือประดาน้ำนี่ใครคิดเป็นอุโมงค์
โอ้โหตั้งแต่รุ่นปู่คนคน
เอ้ามันมีเครื่องยนต์มันมาที่หลัง
ก็เริ่มต้นเลยนะเมื่อก่อนตั้งแต่รุ่นแรกๆนะเขาใช้ไม้ไผ่ปักแล้วใช้อึดเอา
อ่า อ๋อมันเหมือนเหมือนมุดทรายปากแล้วก็ปุ๊บแล้วก็กระแปงกระแปง
อ่า อึดเอาแต่คนสมัยนู้นนะ
แล้วขับหา
คำหาเมื่อก่อนของมันเยอะขวานตรงไหนก็เจอ
อื
อ่า
มได้ความรู้แล้ว
แล้ว วิวัฒนาการอ่ะมันไอ้อย่างนี้มันได้
เครื่องปั๊มลมมี
ปั๊มลมนี่ถามว่าเครื่องปั๊มลมได้จากไหนก็ไอ้พวกบ่อกุ้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปดูดูมาหรือไอ้พวกตามร้านปะยางเงี้ย
อ้าวแล้วมันออกซิเจนมันไม่เสมอพูดถึงเนี่ยผมไม่เคยดอน
ถามว่าไม่เสมอหรอ เคยเครื่องเรือกระตุกปุ๊บมันกระตุกมันถ้าเราไม่เร่งถ้าเราเร่งลมก็จะเยอะ ถูกป่ะ
อืม
อ่าเราก็จะมีถังพักเลยถังพักลมก็เหมือนกับ
ถังออกซิเจน
ร้าน ร้านปะยางอ่ะถังพัก
ทั้งทั้งลมทั้งลม
ถังพักลม
แต่นี่มันเป็นลมไม่ใช่เป็นลมทางเครื่องมือการแพทย์มันเป็น
ถังพัก
ปัญญาประดิษฐ์ประดิษฐ์ประดิษฐ์
อ่าประดิษฐ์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 
ก็คือมีลมหายใจแหละ
ตลอด
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวพี่แขกพอเอาอุโมงค์ครอบเนี่ยนะ
อ่า
มีผู้ชมเขาถามแล้วมันเห็นไหมลงไปใต้น้ำ
ไม่เห็นหรอกข้างล่างมันมืด ใช้ฝีมือล้วนๆ
ไม่กลัวผี
ถามว่าไม่กลัวผีเหรอ
มันมียังไงบ้างเอาลงไปเราวอดลงไปเนี่ยผมเคยดำน้ำลงมา
ถามว่าลง
ลืมตาในน้ำ
กลัวทุกคนแหละ
เอาปิดตาไหมอุโมงค์ก็
มันมืดข้างล่างมันมืด ข้างล่างลงไปไม่เห็นได้เลยใช้มือคำเอา
อ่ะแล้วพี่ไปยืนใต้น้ำมันเป็นขี้เลนไหม
ถ้าเป็นขี้เลนเราเปลี่ยนเลย
เพราะอะไร
มันไม่ใช่ที่หาเพราะที่เราจะเจอของเนี่ยมันต้องเป็นดินดานไอ้ดินดานมันก็เหมือนดินคันนานี่แหละ อ่าของมันก็จะแปะแปะแปะถ้าถามว่าลงมาเจอขี้เลนนะโอ้
ดิน อ่ะผมวางเงี้ยสมมติในน้ำเนี่ยมันจะมีทรายเซยทับอยู่ใช่ไหม
ไอ้พวกนี้
ของพวกเนี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงขออธิบายก่อนไอ้พวกของพวกนี้เราจะหาเป็นของลอย ของคำว่าของลอยคือมันจะโผล่ปากโผล่อะไรมาเราก็รู้ใช่ไหมแล้วก็ปัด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 เอาขึ้นมาไอ้พวกนี้หาง่าย
อืม
ไอ้พวกนี้หาง่ายแต่ว่าไอ้อย่างเงี้ย มันต้องหาเฉพาะอย่างคัน หรือมันต้องเป็นดินดินเนี่ยมันจะแปะอยู่กับดินเงี้ยวางอยู่กับเนื้อเงี้ยอยู่กับพื้นใต้น้ำเงี้ยไอ้คันเนี่ยมันก็เป็นดินเงี้ย
เดี๋ยวพี่แขกพี่แขกอยู่ใต้น้ำนั่งท่าไหนเอาแบบยืนหรือไง
นอนเลย
เขาทำให้ดูที่อ่าในเราต้องมาเปิด
มันจะเปิดนะมันจะนอนลาบไป
ไม่ใช่ไม่ใช่อุโมงค์เดี๋ยวก่อนอุโมงค์มันครอบหัวเนี่ย
อ่า อ๋อมันมีเดี๋ยวเมื่อก่อนน่ะหัวพ่อปู่ใช่ไหมหัวปู่แล้วก็
อ่าเอาท่าพูด
นั่งยองๆเงี้ย
อ่าแล้วมันก็เอียงน้ำไม่เข้าหัว
ไม่เข้าไม่เข้าลมมันจะดันตลอด นึกจินตนาการลมมันจะลมมันจะมาทางสาย
อ๋อลม อ่า
แล้วมันก็ดันออกตลอดถ้าเราไม่คว่ำเลยเงี้ยน้ำไม่เข้าหรอกเรานั่งอยู่ท่าเนี้ยไงก็ไม่เข้า
อ่า
อ่า หา
หูอื้อไหมเราลงน้ำ
แรกๆใหม่ๆอื้อหมด อื้อคนแล้วก็กั้นเบ่ง
อ๋อก็ปรับตัวธรรมชาติ
อ่าเบ่งเบ่งให้ลมออกหูดิ
อ้าว
อืม
สาธิตการงมใต้น้ำนั่งยองๆเงี้ยเหรอ
นั่งท่านี้แหละ
แล้วดินมันไม่มีอะไรกัน
อย่าง
ใต้น้ำอ่ะ
ดินมัน
ใต้แม่น้ำผมไม่รู้มันเป็น
มัน เคยเคยไปไป ตามทุ่งนาไปแล้วไปอะไรเงี้ย
อ่า
อ่ะดินดินดินดานก็เป็นคล้ายๆดินเหนียวคันคันนา ดินมันจะแข็ง ดินมันจะแข็ง
อืมไม่ยุบหรอกไปนั่งยองๆดูที่ว่าดิน
ไม่ยุบไม่ยุบแล้วก็ขยับหาไปสิ
มานั่งอย่างเงี้ย
ได้เลย
แล้วเรามีอะไรกับตะกร้าอะไรไปข้างล่าง
ถุงโกยแล้วถุงโกยนมนมแปลถุงโกยมาใบ
โอ้โหมีถุงโกยโกยใส่พุงเนี่ย
ใช่ แล้วอยู่ๆเนี่ยเราจะไปจับเลยไม่ใช่นะมันมีวิธี
อ่าอะไรบ้าง
อ่าสมมติว่ามันเป็นดินใช่ไหมเราจะไปเจอเราถ้าเราเจอดินเขาเรียกว่าดินดาน เราเจอดินดานเราเราตบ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 แล้วปัดปัดปัดให้เจอตะกั่ว ตะกั่วตะปูถ้ามันมี
จะเดาได้เลยเพราะประสบการณ์เราเยอะ
ไอ้ตะตะกั่วกับตะปูมันคือสื่อ มันคือสื่อ ถ้าตรงไหนมีถ้าเป็นแอ่งเป็นอะไรช้อนเลยปัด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 รวมกันแล้วโกยใส่ถุงโกยใส่ถุงแล้วก็ขึ้นมาร่อนข้างบน
เหมือนกับเจอเหรียญแบบนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ไอ้พวกนี้เราเรา
อันนี้เขาเรียกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าดอกไม้พระร่วง
ไม่รู้
ดอกไม้พระร่วงอันนี้
อันนี้มาจากอะไร
อ่ะมามันเป็นมันเป็นใช่มันเป็นเงินตราสมัยก่อนไง
มันในดีบุกหรือชินนะชินนะอยู่
โอ้เป็นเงินตราใช่ไหม
อ่าเนี่ยดอกไม้พระร่วงอันนี้ประหลอดกอนะไอ้ตังดงตังแดงอะไรเงี้ย อ่า
พี่แขกเคยเจอพุทธรูปทองคำ
ไม่เคย
ของมีค่าในชีวิตของพี่แขก
ก็แค่ พวกแหวนทองพวกสร้อยขาดขาดอะไรเงี้ย
แต่ก็ไม่รู้หรอกในน้ำอ่ะมันก็เป็นก้อนๆมันกรอบมา
ก็ไออะไรที่มันมีน้ำหนักใต้น้ำมันเราเก็บก่อนเลย
คือไม่มีสิทธิ์เลือก
เราไม่ได้ซื้อเรามาลุ้นข้างบนกัน
อ๋อเดี๋ยว
อันนี้เรียกถุงโกย
เขาเรียกว่าถุงโกย
ใช่ถุง
แล้วเชือกอะไรเชือกอะไรเชือกรัด
โกยแล้วก็มาใส่
เชือกอ่ามันจะมีเชือกรัดเอวมันก็ติดอยู่เราอย่างเงี้ยลงไปข้างล่างเลยแล้วเราจะมี
เอว พี่แขกลงไปอยู่ในน้ำกี่ชั่วโมงอย่างสูงสุด
โกยใส่
อ่าในน้ำอะนะ เราลงได้เลยถ้าเราทนได้
คำว่าทนคืออะไร
ถ้าตะคริวไม่
หนาว
หนาวตะคริวไม่ขึ้นมือหูอื้อ
หูอื้อ ผีอ่ะ กลัวไหมตอนนี้
กลัวสิ
มันเป็นยังไงอยู่ในน้ำมันเสียงมัน
ไอ้ไอ้แรกๆอะลงมาถามว่าแหววอยู่แล้วแหววคืออะไรก็คือว่า มันต้องมีเสียวนะมันมืดอะลงมามันมืดมองซ้ายมองขวา
เออ มันเหมือนวังเวงเนี่ย
วางเวง
อยู่คนเดียว
มันเหมือนกับเราลงเราอยู่กลางทุ่งคนเดียวใต้น้ำเงี้ย อันนู้นก็ออสไอ้นี่ก็แอดอะไรมั่วตัวหมดใต้น้ำ
ตอนแรกเขาเล่าตอนที่ตรงเสียงเลย
มา โอ้สารพัดเสียง ทั้งวีสารพัดเสียง
ตอนแรกเมื่อกี้บอกหลอนกันนึกว่าผีเสียงอะไรตัวเสียงเด็ก
ปรากฏ อ่า
ปรากฏที่เราปรากฏครั้งมากเลยเนี่ย
และ นั่นแหละเราไม่รู้หรอกว่าเราลงแรกก็ก็เหมือนกับเราเห่อนะเราลงไม่มีใครบอกหรอก
ร้องเลยร้องมันเสียงร้องไห้
โอ้ยังเด็กเลย
ในเล่า
แวะเลยอ่ะแล้วก็สารพัด
แว่เหรอหรือไง
มันมีทั้งออดทั้งแอดแวะก็มีสารพัดปลาสารพัดร้องไม่เหมือนกันหรอก
คือเป็นเสียงปลา
มันคือเสียงปลา
แรกๆก็คิดว่าไงเป็นเสียง
เออเป็นเสียง
เอาแล้ว
เสียง
ทีแรกก็
ชัดเลย
ทีแรกก็เอาเจอแล้วอะไรประมาณนี้
นึกว่าเป็นผีน้ำ
อ่าแล้ว
แต่ทะลึ่งหนีก็ไม่ได้นะ
ฮะหนีสิ <laughs> เราคนไม่รู้อ่ะ
แต่ตอนตอนใหม่ๆขึ้นเลยใช่ไหม
เหมือน ขึ้นเพราะตอนใหม่ แบบลงยังไม่มีใครบอกอะไรหรอก ต้องให้เจอด้วยตัวเอง
แต่ทุกคนก็เจอแล้วอย่าลืมนะถ่าย
เจอ อืมถามว่าผมมันก็ไม่ไม่ถึงขนาดเจอจังๆอะนะแต่ว่าเขาเจอกันเยอะแยะ เออ
ว่าเป็นยังไงมาเป็นผมยังไงเห็นลุงเขาบอกว่ามันแบบมานั่งข้างๆคุยด้วย
มีแบบว่าเราไปต่างที่ต่างจังหวัดเงี้ยไปต่างที่ต่างจังหวัดใช่ป่ะเราไปดำเราก็ไม่รู้ที่ทางอะนะแต่ส่วนใหญ่เขาต้องมาลองของเราอยู่แล้ว
อืม มีความรู้สึกไงสมมติคนไปนั่งข้างๆเขาบอกมันมันรู้รู้สึกยังไง
เรารู้สึก
ก็ทำร้อนๆเย็นๆหนาวๆเลย
ไม่แล้วเขาจะมา ทำเอาผมให้โดนเรามั่งทำท่าอะไรทำทุกอย่าง
เหมือนมีคนนั่งข้างเรา
ให้เรารู้เลย
เพราะในท่ามกลางความมืดมันไม่รู้นี่มันมันตกใจมันคว้าน
เรามัน มันมืดมันมืดเราไม่รู้หรอกแต่ว่าถ้าจะมีใครมาอะไรเงี้ย ไม่ผมไม่อะไรเขาเราสะกิดแล้วให้เรารู้เนี่ยแหละ
ที่ลุงเขาเล่าที่พิษโลกเขาไม่ให้มางมตรงนี้
ใช่ ใช่นั่นอาจารย์เป็นกันเด้อ
เขาจะได้รู้
นั่นเขาเจอบ่อยเพราะเขารุ่นเก่าแล้วเป็นครูแล้วเขาเป็นครูแล้ว
แล้วมีอะไรอีกนอกจากเป็นพรายไปมานั่งแล้ว ขออะไร
ก็หลายๆอย่างบางที เราไปค้างต่างจังหวัดเนี้ย
อืม
ถ้าเขาไม่ให้อ่ะคืนนั้นเราอยู่เราอยู่ไม่ได้เลย
ส่วนใหญ่ไปนอนบนเรือใช่ไหมต้องไปเฝ้าสมบัตินอนหน้าวัดนอนศาลาวัด
ใช่ ถ้าอ่าเราไปไกลๆนะเราก็ไปดูว่าเราเราเมื่อไหร่เราค้างนะอะไรประมาณเนี้ย คนเก่าๆก็โดน
พิธีกรรมนิดนึงก่อนออกบ้านก่อนออกเรือ เห็นว่ามันมีมีไหว้ครูประจำปีแล้วก็ถ้าไปต่างที่ต่างถิ่นเล่าให้ฟังนิด
ใช่ ก็เราไหว้เจ้าที่เจ้าทางเราขออะไรประมาณเนี้ยนะ เราขอเรามีจุดธูปบอกกล่าวก่อนลงอะไรเงี้ย อืม ก็
ก็คือทำพิธีกรรมขอขมาภัยแม่ธรณีแม่คงคาแม่ยานางเจ้าที่เจ้าทาง
ใช่ ถูกครับเราก็ขอน่ะ ไอ้ที่ว่าเขาจะให้หรือไม่ให้ก็อีกอย่างหนึ่ง
เคยมีบนไหมให้ได้ให้นู่นเนี่ยบนบานศาลกล่าวบอกว่าถ้าได้อะไรยังไงอย่างเงี้ย
บาง ถามว่า
ติดสินบนติดสินบน
ไม่เคยนะ แต่ว่าถ้าบางคนเราเจอเงี้ยอย่างเจอทองแบบเป็นจุดๆๆเงี้ยก็ลุมกันลง
มันมีข้อห้ามไหมวิถีชีวิตห้ามทะเลาะห้ามด่าห้ามไม่สุภาพเลย
ถูกมี มีเลย
อ่ะ
สัตว์สัตว์น้ำนี่ห้ามเลยห้ามจับห้ามตกห้ามอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับน้ำสัตว์น้ำน่ะ
อ๋อคือเราอาชีพไปประดาอย่าไปยุ่งอย่าไปเอาเบ็ดไปทอดแห
เออ ใช่ ใช่ห้ามเลยอันนี้แล้วก็ด่าพ่อด่าแม่อย่างเงี้ย
อาชีพอื่น อืม
แล้วก็เราเจอพวกขยะใต้น้ำเราต้องเอาขึ้น มันก็ทำความสะอาดให้เขาอะไรเงี้ย
อ๋อช่วยเขาด้วยคือเจออะไรหยิบขึ้นมา
อ่า เจออะไรก็ไม่รู้อะเราเจออะไรก็เอาขึ้นมา นึกแบบว่า
อันนี้เป็นเป็นเป็นสืบที่สืบทอดกันมา
เป็น ใช่เป็นสืบทอดกันมา
นั้นแต่ละคนก็ประสบการณ์
หลากหลาย
แล้วคนจะมาเป็นอาชีพเนี่ยต้องรักมี มันลำบาก
คน คนที่เป็นอาชีพนี้มันไม่มีโรงเรียนสอนนะมันไม่มีโรงเรียนสอนคือว่า
ไอ้ยังไงพี่แขกทำไมถึงไปหรืออยากดูอยากได้ตังค์
ก็ บ้านอยู่ตรงนี้ไง
ไปอายุเท่าไหร่
ผมอะ
ครั้งแรกเลยที่จบ
โอ้ก็ยี่สิบกว่าแล้วมั้งเพราะตอนแรกผมทำงานบริษัท
คือร่างกายไม่ต้องแข็งแรงด้วยนะ
ใช่หนึ่งเลยต้อง
คือเด็กวุฒิภาวะไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ต้องแข็งแรงเพราะถามว่าลงน้ำเนี่ย
เดี๋ยวไปตายไปอะไร
หนึ่งลงน้ำมันอันตราย
อืม
อันตรายเลยแล้วประกันไม่มีให้หรอก
อืม
มันอันตรายเลยเพราะของใต้น้ำเราไม่รู้ว่าเจออะไรบ้าง
ก็ตามพ่อตามแม่หรือพี่ป้าน้าเขาไปก็ไปมาเขาไปสอน
ถูกเราก็ไปเราอยู่กลุ่มนี้แม่งคือไม่มีใครสอนหรอกคือเห็นอย่างเงี้ยเรือจอดแล้วก็ห้าวแล้วตาแล้วก็ดำไปทุกวันทุกวัน
ก็ถามปากต่อปากเรียน learning by doing ภาษาอังกฤษเรียนรู้ปฏิบัติไป
อ่า ไปกับเขาเลย อ่าไปแบบปากกับปากเขาที่นี่ไม่มีโรงเรียนหรอกไปตั้งแต่รุ่นเด็กอะไรโตมาก็เก่งกันไปเองก็ใช้วิชาติดตัวไป
อ่ะ ได้ของมีค่ามากที่สุดในชีวิตที่เคยลง
ก็ เคยได้สร้อยนะ แล้ว
ได้ทอง
สร้อยทองแต่มันขาด แต่ตอนนั้นมัน
มูลค่า บาทสองบาทสิบบาทห้าบาท
เอาเอามันมันเป็นสร้อยสองบาทแต่ว่าแล้วมีพระ มีพระเลี่ยมทองบอกผมได้
พระใหม่ใช่ไหมไม่ไม่ใช่อยุธยาไม่ใช่สมัย
ไม่ไม่ อันนี้ของใหม่แต่ว่าถามที่มีค่าที่สุดที่ผมเคยได้นะเป็นทองสองบาทแล้วก็ผมได้หลวงพ่อกันเหรียญเงินขอเบ็ด
อ่า อืม
ผมได้หลวงพ่อกันเหรียญเงินขอเบ็ดเลย
แล้วก็ปล่อยไปแล้ว
เอาทองขายก่อนแล้วพระอยู่พระอยู่เอาไปบรรยาพระอยู่ขายทองเลยตอนเอาขึ้นมาเนี่ยไม่รู้เลยพระอะไรมันมัวหมด
พอพระอยู่ โอ้ก็หนัก แต่พูดถึงมูลค่าเนาะแต่มันน่าจะเป็นของรุ่นใหม่เพราะหลวงพ่อกันก็ยุคเจ็ดแปดสิบปีนี้
ใช่ใช่ใช่
แล้วของสมัยยา
สมัยก็เคยได้พวกแหวนเขาไฟเล็กๆอะไรเงี้ยก็มันอยู่ที่สี่ห้าพันหลักหมื่นอะไรเงี้ย แล้วก็
ก็คือไปทุกครั้งไม่ขาดทุนหรอก
ถามว่าไม่ขาดทุนหรอกมันอย่างน้อยค่าไอ้ตอนนี้ค่าแรงขั้นต่ำมันต้องสามร้อยใช่ไหมอ่ะอย่างเงี้ยมันก็เกินละออกทุกวันได้ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองหมดเงี้ยตะกั่วแล้วก็ชั่งกิโลตะกั่วละ
อ่า นี่ตะกั่วอะไร
ตะกั่วแหตะกั่วหาปลาสมัยก่อนไงตะกั่วหนีบเขาเรียกตะกั่วหนีบ
อ้าว
เราเรียกตะกั่วหนีบสมัยก่อนเขาเนี่ยพวกแห
มันมันจะไปทำไงล่ะแห่เนี่ย
ก็หนีบไงเขาจะหนีบปลาหนีบเนี่ยแต่เราเรียกตะกั่วหนีบ
เผา
ฮะ
เออน่าผมอยากจะดูแห่แล้วตะกั่ว
โอ้แหมันก็แหทอดปลาสมัยก่อนบนเรือตะไคร่ทอดปลา
พวกตะข่ายพวกนี้ต่อเวลานั้นก็เอาค้อนทุบ
อ่า อ่า
เลยอ่ะ
นี่ครับนี่หัวหนีบท้ายอ่ะ
ไม่ผมไม่เคยเห็นนี่แต่ปูสังวนอน
ถูกครับไอ้เนี้ยไอ้อย่างเงี้ยมันตระกูลตะปูเดียวกันไอ้เนี่ย
แสดงตะกั่วดินนี่ มันเป็นเป็นแผ่นแล้วมาหล่อใหม่ทุบใหม่
โอ้ผมเกิดไม่ทัน
มันไม่มีโรงงานเลยเนาะ
ไม่มีสมัยก่อน
เอาท่านผู้ชมอยากรู้อะไรนะช่างภาพ
อ่า
เดี๋ยวพาไปดูวิถี
อ่า
การขึ้นเรือลงเรือโอเคครับ
อ่า
อธิบายเรื่องหม้อแต่ละชิ้นได้ไหมเนี่ย
เอาเอาได้ครับเอาคร่าวๆนะมามา ไอ้ อย่างเงี้ยเล็กตั้งชายเล็กตั้งชายน่าจะรัตนะ อ่าอย่างเงี้ยรัตนะเงี้ย ไอ้อย่างเงี้ยมันยุทธยา
อยุธยาใช่ไหม
อ่าใช่ใช่อันนี้อันนี้เรื่องมอตาล
โอตา
อ่า ไอ้ตระกูลหม้อตาลหมดเลยเนี่ย ตระกูลหม้อตาลหมดเลยแต่ว่าจริงๆมันต้องมีฝาด้วย
แล้วมันเกี่ยวข้องยังไงกับประวัติศาสตร์
เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ก็ วิถีชีวิตคนสมัยก่อนเขาไม่มีหม้อแตเลสอย่างบ้านเราหรอกเมื่อก่อนอ่าย้อนยุคไปนะเขาใช้หม้อพวกเนี้ยทำกับข้าวอะไรเงี้ย
หม้อดินนี่นะฮะ
ใช่เนี่ยไอ้หุงข้าวทำต้มทำแกงก็ใช้หม้อพวกเนี้ย
น่าจะเป็นหม้อหุงข้าวในลักษณะ
ทำไมดูดิยังมีรอยที่แบบมีไฟควันไฟอะไร
อ่า อ่า
ใจ
อันนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้เลย
ได้มาวันนี้
เมื่อกี้เลย อ่าเนี่ยนะ
นี่ของแท้ยัง
แท้ดิ อ่าเนี่ยพวกหม้อตาลพวกหม้อนี่คือของในครัวสมัยก่อนน่ะที่ใช้ทำกับข้าวโน่นนี่นั่นถ้วยชามอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่าทำไมถึงได้สภาพนี้ก็สมบูรณ์มันหายากแล้ว
ข้าว ข้าวหุงข้าว
กี่วันออกเรือหาของ
เรือออกทุกวัน
ออกทุกวัน
ที่นี่ออกหากินกันทุกวัน
ได้ทุกวัน
ได้ทุกวันคือถามว่า ได้ทุกวันก็ขั้นต่ำรายวันได้แน่นอนถ้าวันไหนฟุกก็ได้หลักหมื่นหลักอะไรไปเลยเยอะๆกันไปเลย
ครับผม
จ้า
แต่
อันนี้
วันนี้ที่ออกไปวันนี้นี่คือวันนี้ที่เราออกไปได้ของมาเท่านี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ใช่นะที่เห็นนะอ่าคือวันนี้ที่ออกไปเนี่ยอ่า
โอ้ตัวได้อยู่นะ
อืม อืมเนี่ยแหละคือที่ออกไปวันเนี้ย
จะเป็นครับผม
อ่า
เป็นอะไรอันนี้คืออะไร
ปลอดกอปลอดกอคือเครื่องราง
ไม่ใช่ลูกปืนสมัย
ไม่ใช่เราเขย่าเลย
อ๋อ
บางคนก็ บางคนบางคนก็ว่าไอเนี่ยนะเขาบางคนก็บอกไว้ทำอะไรรู้ป่ะก่อนออกรบจับศึกเงี้ยวางกับพื้น แล้วหูแนบฟังม้าช้างวิ่งไอ้นี่จะดัง นึกภาพบอกว่า
ไม่ทันแล้ว
อ่าไอ้มันจะสั่นเนี่ยวางกับพื้นดินนะทหารก็แล้วหูแนบฟังกับพื้น
ครับ
ถ้าช้างม้าออกมาเยอะมันจะสั่น
โอ้
นี่เรียกปลอดกอ
ปลาหลอด
อันนี้มันความรู้พวกนี้มันไม่มีในหนังสือเนี่ยปากต่อปาก
ไม่มี
ก็คือนักสะสมนักประดาน้ำรุ่นพี่อยากเห็นอะไรก็มานั่งสอน
อ่า ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ไม่บางอย่างผมก็ ก็คือของใช้วิถีชีวิตคนในเรือ
นั่นแหละ
ในเรือนแพ
อืม
ทุกอย่างนะเนาะตั้งแต่
อืม
ของอุปโภคบริโภค
อันนี้คือเรื่องเงินกลม
เงินด้วง
เงินพดด้วง
อันนี้น่าจะรัตนโกสินทร์มีตา
อันนี้รัตนะ อันนี้รัตนะมันมีรัตนะยุทธยาละโวอะไรครับ
เพราะมันมีตา
มีธรรมจักรกับ
คือก็จะมีอันนี้พูดถึงการซื้อขายก่อน
ปลา เป็นพระดวงนะครับ
ก็จะมีเซียนแต่ละเซียนเซียนภาชนะ เซียนเหมา
อ่า
เหมาเหมาหมดเดี๋ยวเขาไปคัดเอง
อ่า
ไม่ต้องมานั่งเคลียร์แต่ถ้าพี่แขกมีตังก็สะสมไว้อะไรโดนตาจิ๊กไว้ก่อน
ไม่ต้อง ใช่ อ่า <laughs> ไอ้อย่างนี้ผมไอ้อย่างนี้แล้วมันแล้วแต่ขาใครขามัน
อ่า
ไอ้อย่างอย่างน้องผมเนี่ยมันลงเรือไอ้ป้อมเมื่อกี้อ่ะหยิบบัวรอรับแล้วคือไอ้ป้อมอะไรเงี้ย
อ่า คือได้แล้วก็เป็นค่าขนมค่าน้ำมันมันต้องลงทุนนะนะ
อ่า อ่าไม่ต้อง
แต่อย่างพี่แขกเนี่ยอะไรจะพุทธพุทธก็จิ๊กไว้ก่อนนะอ่า
โดน <laughs> นั่นคือโดน
แยก
ครับ ฮะ <laughs> คุยกัน <laughs> เอออ่า
โอเคขอบคุณพี่แขกเดี๋ยวเรา
ครับครับ
ท่านผู้ชมครับชมไปแล้วอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมคือวันนี้มันเป็นแค่ตอนแรก อยากรู้ลึกเดี๋ยวให้พี่แขกดำน้ำเดี๋ยวจะให้มานาลงไปมุดลงไปด้วย
โอ
ไป้ดูที่เขาว่า
<laughs>
มิติที่หก คำว่าปลาล้องผีพายนางเงือกมีจริงหรือไม่ตอนต่อไป แล้วก็วิธีไหว้คงไหว้ครูเดี๋ยวหาภาพมาให้
เคยเจอผีพาย
ผมเหรอมาข้างล่างมองไม่เห็นแต่แค่รู้สึกได้
สัมผัสสัมผัส
เขามาใกล้ๆไงก็มา
สัมผัสได้ อ่าก็แค่เคยแบบผมเผิมพลาดตัวข้างล่างมองไม่เห็นถามว่ามองไม่เห็นใต้น้ำหรอกแต่แค่เพียงสัมผัสกันได้ แค่รู้สึกได้ว่ามีใครเอาอะไรมาพาดไหล่หรือว่าหรือมาแตะไหล่เราอะไรประมาณเนี้ย
เอาเนาะ
เออ
เดี๋ยวก็ต่อต่อไป
ขอบคุณครับ
ครับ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 
ยังเขียวอย่างเงี้ยของจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูป
สมัยก่อนเหรอเดินเตะเหรียญเลยเดินเตะทองกันเลยอ่ะรุ่นปู่รุ่นอะไรกันเลยนะแล้วมันหากันทุกวันไง
มันเป็นอย่างนี้มานาในแม่น้ำเนี่ยมันมีที่อยู่อาศัยอย่างนี้เขาก็ลอกคลองไอ้คุณทันที่เขาทำเขื่อนไหม
ทัน
ลูกโป่งลูกปัดเยอะเลย
ปัจจุบันนี้คือของน้อยลง
ของมันถามว่ามันไม่มีวันหมดหรอก
ก็งมกันทุกวันน่ะ
มันไม่มีวันหมดหรอก
แต่ไม่ได้น้อยลง
แต่ว่ามันน้อยลง
เอาเก็บเก็บเก็บ
แล้วพี่พี่เคยงมไปถึงไหนเคยถึงปทุมธานีไหม
พิษโลกไปหมด
พิษณุโลก
แหล่งชุมชนไปหมด
ของนี่นะของนี่นะ
ขอเก็บไว้นิดนึงเกรงใจ
ประเทศไทยอ่ะมันมันมีคนมันมีคนอยู่เรืออยู่แพหมดทั่วถูกปะ
ตอนนี้ไอ้นี่เขาหนัก เดี๋ยวปั่นให้เขาไป
ที่ไหนเป็นชุมชนที่ไหนมีประวัติศาสตร์เราไปหมด ที่ไหนมีน้ำที่นั่นมีของเก่า
แล้วนี่
เราไป
เดี๋ยวหายนี่
ไปหมด
เตรียมเสริมเดี๋ยวให้ไปค่ะ
โอเค
ยุทธยานี่เยอะเลยไอ
แขกเปิด
ไอปานเอาของ
แขกเปิดปุก
ไอปานเอาของใส่หลัง
โอเค
บอกก็ดีไหม ตัวตัว
อาจารย์มันก็หนึ่งสองยิ้มครับยิ้ม โอ้ยตาที่ประหลอดดูเรื่องคืออะไร
โอ้โห